พบที่ดินทำเลทองเมืองขอนแก่น พัดขายดินพามาดูโครงการ 7 ไร่2งาน98ตารางวา ราคา 37,975,000 บาท โครงการตั้งอยู่หมู่ 15 ถนนเหล่านาดี ซอยหนองขาม7 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เข้าซอยหนองขาม7ไป 200 เมตรก็จะพบโครงการ ห่างสนามบินขอนแก่น 15 นาที ห่างเซ็นทรัล 10 นาที ห่างบขส.3 ขอนแก่น 5 นาที เป็นทำเลทองใจกลางความเจริญของเมืองขอนแก่น ในโครงการชฏาภานครา ชวนคุณรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม